โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 83 บ้านห้วยโจด ตั้งอยู่ที่เลขที่ 345 หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยโจด อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 165 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 11 คน โดยมีนายพัชรพงษ์สุขแสวง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายส่งเสริมสุขภาพที่ชัดเจน เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ครู นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง รับทราบนโยบายส่งเสริมสุขภาพ ก่อให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือในการดำเนินงาน เพื่อประโยชน์ทางสุขภาพของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการคู่หู โรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ โครงการเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ด้วยการแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และความปลอดภัยของผู้เรียน โครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนทุกคนได้รับการเฝ้าระวังการเจริญเติบโต โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง โดยครูประจำชั้นทุกเดือน และแปลผลปีละ 2 ครั้ง และในปีการศึกษา 2565 นักเรียนระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ได้รับการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงและแปลผล พบมีนักเรียนที่ขาดสารอาหารและมีน้ำหนักเกินดังนี้ ระดับก่อนประถมศึกษา 90% มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ระดับประถมศึกษา 86.46% มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย ซึ่งนักเรียนที่ขาดสารอาหารได้รับการแก้ไขคือ ได้มีการจัดเมนูอาหารกลางวันเสริมพิเศษในทุกวัน และให้ความรู้ด้านโภชนาการอาหารหลัก 5 หมู่ ทำให้นักเรียนมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น ส่วนนักเรียนที่มีน้ำหนักเกิน แนะนำให้ผู้ปกครองลดการทำอาหารที่มีความเสี่ยงให้นักเรียนรับประทาน และให้นักเรียนควบคุมน้ำหนักโดยการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ ตามโปรแกรม Thai School Lunch และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดให้มีอาหารรับประทานครบทุกคน นักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการดื่มนมทุกวัน ไม่มีการจำหน่ายอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพ โดยเฉพาะน้ำอัดลม ขนมถุงกรุบกรอบ และได้รับความร่วมมือจากแม่ค้าเป็นอย่างดี โรงเรียนดำเนินการตามมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารของโรงอาหารในโรงเรียน มีโต๊ะรับประทานอาหาร ที่ล้างจาน ที่บำบัดขยะและเศษอาหาร มีการเฝ้าระวัง ดูแลการจำหน่ายอาหาร และการประกอบอาหารเป็นต้น โรงเรียนมีการดำเนินการวัดสายตาด้วยแบบทดสอบเครื่องมือ e-chart สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และตรวจสอบการได้ยิน โดยใช้เทคนิคการตรวจสอบอย่างง่าย โดยใช้นิ้วแม่มือกับนิ้วชี้ ถูกันเบาๆ เพื่อตรวจสอบการได้ยิน ผลการทดสอบไม่พบนักเรียนที่มีสายตาผิดปกติ และไม่พบนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการได้ยิน โรงเรียนมีเครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis อัตราการผลิตน้ำอยู่ที่ 6,000 ลิตรต่อ 1 วัน เป็นระบบเดียวกับที่ใช้ในระบบโรงงานผลิตน้ำดื่ม โรงงานแปรรูปอาหาร เป็นระบบที่ผ่านมาตรฐานทางสาธารณสุข และองค์การอาหารและยาแห่งประเทศไทย รวมถึง NSF อเมริกา ผลการทดสอบคุณภาพตัวอย่างน้ำ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 83 บ้านห้วยโจด ได้ส่งตัวอย่างน้ำไปยังกองห้องปฏิบัติการสาธารณสุข กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ผลปรากฏว่าผ่านมาตรฐานเกณฑ์คุณภาพน้ำบริโภคของกรมอนามัย จัดการศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 83 บ้านห้วยโจด นอกจากงานด้านวิชาการแล้ว ด้านสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญ เพราะถ้านักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่ไม่ดี ย่อมส่งผลถึงสติปัญญา และความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนได้ และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน นั่นคือห้องน้ำ ห้องน้ำที่มีผู้ใช้บริการมาก และแต่ละคนมีสุขนิสัยในการใช้แตกต่างกัน ตลอดทั้งเวรผู้รับผิดชอบทำความสะอาด ไม่สามารถทำความสะอาดได้ในทุกเวลา และเมื่อมีผู้ใช้บริการมาก ปัญหาที่ตามมาคือ เชื้อโรค สิ่งสกปรก และกลิ่นเหม็น สภาพแวดล้อมรอบห้องสุขาไม่น่ามอง ทำให้นักเรียนหลายคนไม่อยากใช้ห้องน้ำในโรงเรียน และไม่อยากมาโรงเรียน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน และการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการเรื่องส้วมสุขสันต์ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการใช้ห้องส้วมอย่างถูกวิธี การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ทั้งในและนอกห้องน้ำ ให้มีกลิ่นหอม น่าใช้และน่ามอง โครงงานเป็นกิจกรรมการเรียนรู้หนึ่ง ที่ทางโรงเรียนนำมาสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ในกระบวนการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และโครงงานสุขภาพที่แก้ปัญหาได้ประสบผลสำเร็จชัดเจนคือ โครงงานถุงหอมกลิ่นสมุนไพร กุหลาบใบเตยดับกลิ่น เพื่อใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้บรรยากาศในห้องส้วมหอม น่าเข้าใช้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด สุดยอดส้วมสาธารณะจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2556 เป็นต้นแบบในการจัดบริการส้วมสาธารณะ ประเภทโรงเรียน ตามมาตรฐาน สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย วันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 การรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐาน สะอาด เพียงพอ และปลอดภัย จากศูนย์อนามัยที่ 6 กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต ของศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรี ในโครงการประกวดคู่หู โรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ ปี 2554 ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2556 4. ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ โครงการนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2557 ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปี พ.ศ. 2557 เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดียอดเยี่ยม ระดับประเทศ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปี 2561 เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดียอดเยี่ยม ระดับประเทศ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปี 2562 ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 2 พ.ศ. 2562 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 โรงเรียนผู้พิทักษ์ฟันดีรุ่นที่ 1 ประจำปี 2565 และในปี 2565 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 83 บ้านห้วยโจด ได้รับการรับรองการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 3 จากคณะกรรมการการประเมินจากศูนย์อนามัยที่ 6 ชลบุรี
ลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน